สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็สิมาวางแนวทางของรัฐบาลไทยให้เนาะค่ะเนาะ รัฐบาลไทยงวดที่แล้วก็เข้า วิ่งวิ่งตัววิ่งตัวรูดเข้าเนาะ งวดที่แล้วนี่วันนี้ก็ สิมีที่เด็ดให้คือเก่าเนาะ แต่ว่า วันที่15หันว่าสิให้ที่เด็ดวิ่งตัวเดียวเอาไปเอามากอะ บ่ได้ให้ <laughs> ที่เด็ด ก็แต่ว่าเขาอยู่วิ่งรูด วันนี้ก็วิ่งรูดบนรางได้เลยเด้อค่ะเด้อ วันนี้วันที่ มันออกวันที่2พฤษภาเนาะ2566วิ่งรูดบนรางกับเด่นที่9ร่องที่0จับคู่ให้ที่96 97 95 94 93ตัวร่องกับ30 40 50 60 70แต่ว่าข้างล่างอ่ะเด่นชุดเดียวให้64
ไม่มี
ตัวเด่นชุดเดียวให้64เด้อค่ะ
ป๊า ป๊า
แคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอเอา
ไม่มีใคร ป๊าเป็นใครด้วย ไป
ค่ะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยค่ะช่องเจ้เพียรพาเที่ยวค่ะ สิหาที่เด็ดแนวทางที่เด็ด มาให้เบิ่งแต่ว่าประมาณวันที่ 31หรือวันที่1นี่ล่ะสิให้วิ่งรูดตัวเดียวเนาะค่ะเนาะ สิเด่นตัวเดียวค่ะ แค่นั้นล่ะค่ะแคปหน้าจอค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ